โอ้โห โอ้โห
เห็นไหมล่ะ
คือผม
โอ้โห
สวัสดีค่ะ รู้สึกเหมือนห้องทั้งห้องมืดและสว่างเฉพาะตรงที่พี่บีนะฮะ
คุณครับ
โอ้
บอกแล้วว่า
สุดยอดมาก
ถ้าเขามาเราต้องหลบ
เราต้องหลบ
เพราะเขาคือเขาคือ Queen Bee
Queen Bee
เขาคือนางพญาฮะหยดน้ำ
ครับผม น้ำหยดนางพญาคืออะไรครับพี่บี
ค่ะเป็นเซรั่มบำรุงผิวค่ะบำรุงผิวได้อย่างล้ำลึกจริงๆ
ใช่เขาไปขายจีน
เรียงกันยังไงหนึ่งถึงหนึ่งสองสามสี่
กระชับรูขุมขนค่ะ
สี่
ซึ่งก่อนมาวันนี้พี่ก็ใช้
เบอร์หนึ่ง
ตอนเช้า
ครับ
เราจะแต่งหน้าใช่ไหมคะเพราะมันจะทำให้กระชับรูขุมขนแล้วแต่งหน้าได้ติดทนนานทั้งวัน
แล้วบีไปรู้จักได้ยังไงอะคะ เริ่มแรก
ก็ตอนเขาติดต่อให้เป็นพรีเซนเตอร์เลยเนี่ย
แล้วก็ได้ลองใช้เลย
แต่เราลองใช้ก่อน
ลองใช้ก่อน
ใช่ค่ะลองใช้ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วมันก็เห็นผลแล้วก็รู้สึกว่ามันมันดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยเหมือนแบบอุ๊ยใช้แล้วก็ดีแล้วเราก็ชอบด้วยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยราคาก็ไม่แพง
ราคาไม่แพง
ราคาเท่าไหร่ฮะ
สามร้อยหกสิบบาท
สามร้อยโหแค่ชื่อเนี่ยรู้สึกว่ามันยังไม่ได้เลยน้ำหยดนางพญามันน่าจะต้องแพงกว่านั้นมาก
ถูกต้อง
ทำไมถึงแค่สามร้อยหกสิบบาทเอง
ไม่คืออย่างนี้คือแบรนด์ของ B'secret เนี่ยเขาจะราคานี้หมดเลย
ครับ
เป็นมาตรฐานของเขาคือสามร้อยหกสิบบาทคือเขาอย่างนี้ฮะเขามีความตั้งใจอยากทำของดีให้ทุกคนได้ใช้ให้เขาทั่วถึงกับทุกๆคนก็เลยทำราคาให้มันแบบมันจับต้องได้ง่ายอะไรแบบนี้ฮะสามร้อยหกสิบบาท
แล้วเคยถามเขามาว่าทำไมถึงตั้งชื่อแบบโอ้โหดูแบบแปลกอ่ะ
น้ำหยดนางพญา
น้ำหยดนางพญา
มันมีที่มาที่ไปครับพี่ยา
ยังไงครับ
มันมีที่มาที่ไปคือส่วนส่วนผสมหลักๆของเขาอ่ะจะเป็นพวกน้ำผึ้งป่าอะไรพวกนี้ฮะแล้วก็น้ำหยดนางพญาอันนี้นะฮะตัวตัวตัวเนี้ย
ตัวเนี้ย
ตัวเนี้ยนะฮะเขาจะมีส่วนผสมของ Royal Jelly
เป็นนมผึ้ง
เป็นนมผึ้งซึ่งเป็นอาหารหลักของนางพญาผึ้ง
อ๋อ
ฮะ
ก็เลยต้องเอานางพญามาเป็นพรีเซนเตอร์
นี่ฮะ Queen Bee ของเราเนี่ยฮะ
ชื่อบีแปลว่าผึ้ง
ใช่ฮะ
เห็นว่ายอดขายดีมากเลยใช่ไหมคะ
ดีมากค่ะแค่ล็อตแรกเนี่ยคนสั่งจองประมาณห้าแสนกว่าขวดแค่ล็อตแรกเท่านั้นนะคะยังไม่ได้วางจำหน่ายแค่สั่งจอง
อย่างนี้ รับตัวแทนจำหน่ายไหมครับพี่ตอนนี้
รับค่ะ
รับใช่ไหมครับ
รับได้เรื่อยๆ
ถ้าอยากขายก็บอก
ถ้าอยากขายก็บอกเลยค่ะ
นี่สนใจอ่ะโอ้โห
อยากขายแจ็คอยากขายทำไงฮะแจ็คอยากขายต้อง
ติดต่อเขาสิฮะเขามีติดต่อหลาย
นั่นเองนะคะสามารถที่จะติดต่อกันได้นะคะลองดู
คือ คือจะบอกงี้ฮะนุ้ยทำกับเขามาตลอดเลยตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เป็นครีมตัวแรกของเขานะครีมน้ำผึ้งป่าเนี่ยเราจะเห็นการพัฒนาการของเขามาเรื่อยๆแล้วเขาใส่ใจดูแลลูกค้าจริงๆเขาเอาความปลอดภัยให้ลูกค้าจริงๆแล้วใช้ได้ผลจริงๆมันเลยเกิดการซื้อซ้ำพอซื้อซ้ำใช้ได้ผลปุ๊บเขาก็เลยออกพัฒนาอะไรดีๆออกมาเรื่อยๆอย่างตัวล่าสุดที่คุณบีเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยฮะ
ตัวน้ำหยดนางพญา
ถ้าใครอยากสวยดุจนางพญานะคะก็ต้องลองใช้ดูเนาะ
ใช่ค่ะค่ะก็ อยากผิวสวยหน้าใสแล้วก็ดูแบบแต่งหน้าแล้วติดทนนานนะคะนี่เลยค่ะ
ค่ะ
น้ำหยดนางพญาค่ะ
น้ำหยดนางพญา
ชอบชื่อมากเลยครับ
ชอบเหมือนกันค่ะ ชอบเหมือนกันค่ะ
มีอะไรฝากคุณผู้ชมหน่อยไหมคะ
ฝากเหมือนกันฮะดูแลตัวเองนิดนึง บางทีแบบนี้หลังสงกรานต์มาบางทีผิวเผลเราพังอยู่อะไรอยู่นะฮะ
ค่ะ ไปตากแดด
น้ำหยดนางพญาตัวนี้ช่วยได้
ช่วยได้
ค่ะ อย่างที่บอกนะคะ หยดเดียวเปลี่ยนคุณให้เปล่งประกายดุจนางพญานะคะ ย้ำอีกที Facebook นะคะ B'secret นะคะ Thailand ค่ะ
อะไรคะ
นางโพส
นุ้ย
ชอบ attitude attitude สวย
เผื่อตัวหน้าจะเป็นนุ้ย
เป็นพรีเซนเตอร์ วันนี้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณบี ขอบคุณนะคะ
ครับผม